ใครที่เป็นสายกาแฟนะคะ ต้องไม่พลาดร้านนี้เลยค่ะ Rose Story แถวนิมมานค่ะ แถมยังใกล้กับคอนโดที่น้ำจะพาไปดูในวันนี้ด้วยนะคะ ราคาดีมากๆเลยค่ะ ใครอยากดูแล้วนะคะ อย่าพลาดที่จะติดตามคลิปนี้ค่ะ ห้ามข้ามเด็ดขาดนะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำ Perfect Home อีกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะน้ำก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ตรงซอยนะคะ ทางเข้าคอนโดที่น้ำจะพาทุกคนไปดูค่ะ และอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นบริเวณโซนนิมมานค่ะ ซึ่งคอนโดที่น้ำพามาดูในวันนี้มันอยู่ในโซนนิมมานที่เป็นโซนที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเลยของเชียงใหม่เลยนะคะ ซึ่งซอยที่น้ำจะพาไปดูนะคะคอนโดนี่อยู่ตรงข้ามกับซอย 13 นะคะ แล้วก็นี่ค่ะป้ายคอนโดที่น้ำจะพาไปดูในวันนี้ค่ะฮิลไซด์คอนโดมิเนียม3นั่นเองค่ะ แล้วตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นฮิลไซด์2นะคะ ที่น้ำยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนดูนี่ แล้วก็มีนี่ค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะร้านสะดวกซื้อมากมายเลยค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีรอบๆเลยนะคะ และทุกซอยนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟนะคะ หรือว่าร้านปาร์ตี้นะคะสำหรับสายปาร์ตี้อยู่เกือบทุกซอยนะคะทุกคนคือมันใกล้มากๆ แล้วก็เดินไปเมย่าเนี่ย5 นาทีถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเป็นซอยนะคะ ที่เราจะเดินไปที่ฮิลไซด์3นะคะ ตรงข้ามของน้ำนี่ค่ะทุกคน เป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านขายน้ำคือมีทุกร้านเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นซอยจนถึงคอนโดที่เราจะไปเลยค่ะทุกคน โอ้โห มีร้านนวดด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมีครบทุกอย่างที่เราไม่ต้องออกไปไกลเลยค่ะ ทุกคนค่ะเนาะอยู่ในซอยนี่เองค่ะ แล้วก็บริเวณในซอยนี้นะคะทุกคนค่ะก็จะ มีต้นไม้นะคะ มีพื้นที่สีเขียวให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่แออัดจนเกินไปนะคะ ที่อยู่ใจกลางเมืองเนาะเดี๋ยวเราเดินไปกันนะคะ ว่าจะใช้เวลากี่นาทีเนาะตอนนี้กี่นาทีแล้วไม่รู้ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนวดนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็มีร้านกาแฟเนี่ยคือถ้าใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ เดินไม่กี่สิบเมตรเนี่ยก็จะเจอแล้วนะคะ อยู่ทั่วๆเลยนะคะนิมมานแล้วก็ยังมีสถานที่บันเทิงนะคะ ที่ยอดฮิตเลยสำหรับชาวเชียงใหม่นะคะ นั่นก็คือ Warm Up นั่นเองค่ะทุกคนค่ะอยู่ใกล้ตรงนี้เลยแล้วก็ยังใกล้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะแค่เดินทางไม่ถึง10 นาทีเท่านั้นค่ะโดยมอเตอร์ไซค์ค่ะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็น รถให้เช่านะคะเขาเรียกว่าอะไรสกูตเตอร์หรือเปล่าถ้าใช่นะคะคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ1 บาทโปรโมชั่นนะคะทุกคนค่ะถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะแล้วก็ไม่ได้เช่ารถนะคะสามารถใช้บริการนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเข้าสู่คอนโดมิเนียมนะคะฮิลไซต์3แล้วค่ะ สังเกตนะคะตั้งแต่เข้าคอนโดมาเนี่ยก็จะมีพื้นที่นะคะให้จอดรถนะคะทั่วทั้งตึกเลยค่ะแล้วตรงนี้ค่ะก็จะเป็น ที่รักษาความปลอดภัยนะคะ24 ชั่วโมงเลยเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยบริเวณคอนโดนะคะเจอต้นไม้ใหญ่ค่ะ รู้สึก ชุ่มชื่นร่มเย็นร่มเงามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะสามารถจอดรถได้นะคะทั่วทั้งตึกเลยนะคะทุกคน และตอนนี้นะคะน้ำก็อยู่ที่หน้าคอนโดแล้วนะคะฮิลไซต์3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเหตุผลอะไรนะคะที่คุณควรซื้อคอนโดที่นี่ค่ะเหตุผลแรกเลยนะคะคอนโดที่นี่ตั้งอยู่ที่นิมมานค่ะเดินทางสะดวกมากๆและสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะคะหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะใกล้มากๆเลยค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกรอบตัวเลยค่ะและนะคะถึงแม้ว่าที่นี่นะคะจะไม่มีสระว่ายน้ำและฟิตเนสนะคะเหตุผลที่2ที่คุณควรซื้อก็คือค่าส่วนกลางเนี่ยถูกมากๆนะคะไม่ถึง25 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองค่ะและภายในคอนโดนะคะทุกคนดูเลยค่ะนี่นะคะมีแต่ต้นไม้สีเขียวนะคะให้ความร่มรื่นและยังมีนะคะบริการร้านกาแฟอยู่ข้างล่างตึกด้วยค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปชมกันนะคะห้องที่น้ำจะพาไปดูในวันนี้นะคะก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะว่าใครจะรอเราอยู่บนห้องนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะชั้น 5 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องกันนะคะว่าห้องจะเป็นแบบไหนโดยทางเดินที่นี่นะคะตลอดทั้งชั้นหรือว่าทุกชั้นนะคะก็จะมีกล้องนะคะ CCTV เนี่ยเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านนะคะที่อยู่ที่นี่ค่ะทุกคนรับรองว่าความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันนะคะว่าห้องที่เราจะไปเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ น่าจะทางนี้นะคะ ไปดูกันเลย นี่ค่ะค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวนะคะเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยไม่ชิดกันมากนะคะทุกคนแล้วก็ตึกเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบมากๆเลยนะคะแถมมีลมเนี่ยเข้ามาตลอดทั้งวันเลยค่ะ โอเคเราเจอแล้วนะคะทุกคนค่ะเป็นห้องนี้ค่ะโอ้ยประตูห้องก็ไม่เหมือนใครแล้วค่ะทุกคน Amazing มาก Special มากนะคะเดี๋ยวเราจะมาเคาะกันนะคะว่า ใครนะคะอยู่ในห้องนี้รอเราอยู่นะคะ อุ้ยพี่อิ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำสวัสดีค่ะ
เอเจนต์ที่รอเราอยู่นะคะเป็นพี่อิ๋วนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อิ๋วค่ะอ๋อวันนี้นะคะน้ำบอกคนดูว่าทำไมนะคะเหตุผลอะไรที่ควรซื้อคอนโดห้องนี้นะคะอยากให้พี่อิ๋วเนี่ยพาทัวร์ห้องนี้หน่อยค่ะว่าน่าสนใจยังไงคะ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่อยู่ไซส์3เนาะอยู่ในแหล่งที่ใกล้นิมมานเงี้ยค่ะแหล่งแบบ
ค่ะ
แบบ
นักท่องเที่ยวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะยอดนิยมเลยค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะเป็นห้องสตูดิโอเนาะ
อืมค่ะ อาค่ะ
สีฟ้าน่ารักมากๆเลยค่ะอย่างที่น้องน้ำเห็นนะคะ
น่ารักมากค่ะ ค่ะ
ขนาดอยู่ที่ 34.5 ตารางเมตรค่ะ
อ๋อ โอ้โฮค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะคะ
อยู่ชั้น 5 ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นอะไรคะพี่อิ๋วสีขาวน่ารักมาก
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะนี่ค่ะมีเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยค่ะเก็บของใช้แล้วก็กระเป๋าเดินทางก็เอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะนี่
อ๋อค่ะ แล้วก็โอ้โฮมีไฟสี warm ด้วยนะคะทำให้ห้อ่งรู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะ
ใช ใช่
แล้วโซนถัดไปเป็นอะไรนะคะพี่อิ๋ว
ค่ะ โซนถัดมานะคะก็คือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแบบมีตู้เย็นให้เนาะแล้วเนี่ยเป็นโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะเข้าชุดมากๆเลยนะคะสีฟ้านี่เลยค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ สีฟ้าเกือบทั้งหมด
ใช่ใช่นี่เลยค่ะนี่ก็เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ
เลย ค่ะ
นี่เลยค่ะมีเก้าอี้สีฟ้าเข้าชุดนะคะ
อืมค่ะ
โต๊ะกลางแล้วนี่นะคะนี่เป็นโซฟาเบดค่ะนี่
ค่ะ โอ้โฮ
เราสามารถดึงออกมาแล้วก็ให้แขกที่มาพักหรือว่าเพื่อนนะคะนอนตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม อ๋อค่ะเป็นโซฟาที่แบบว่าเหมือนกับเตียงเสริมนะคะว่าถ้ามีเพื่อนมาเที่ยวหาเราก็สามารถนอนเพิ่มได้อีก2 คนเลยนะคะ
ใช่ ใช
แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับโซนอะไรนะคะพี่อิ๋ว
่ นี่เป็นโซน kitchen นะคะก็จะมีเคาน์เตอร์พร้อม
อืมค่ะ
sink ล้างจานให้นะคะเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็มีปลั๊กให้ด้วยเนาะสามารถเอาไมโครเวฟอย่างเงี้ยค่ะกาต้มน้ำอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเตาไฟฟ้าค่ะแบบทำอาหารเบาๆในห้องนอนได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆตรงนี้แล้วก็มีซิงก์อยู่ตรงนี้เลย
ใช่ ใช่แล้วข้างล่างก็จะเป็นตู้เก็บของเนี่ยค่ะเป็นลิ้นชัก
ค่ะแล้วก็ข้างบนก็มีที่เก็บอุปกรณ์อีก
ใช่เป็น shelf ด้วยแล้วก็มีที่เก็บของข้างบนเลยค่ะเก็บแก้วเก็บ ของใช้ต่างๆได้ใช่
อุปกรณ์เครื่องปรุงเวลาเราจะทำอาหารก็สามารถไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สีขาวน่ารักตัดกับสีฟ้ามากๆเลยค่ะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวต่อเราไปดูโซนถัดไปกันนะคะพี่อิ๋วจะพาเราไปชม
ค่ะ ไปดูห้องน้ำค่ะห้องน้ำของเรานะคะก็จะคุมโทนเช่นกันค่ะขาวฟ้าค่ะนี่เลยภายในห้องน้ำนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกนะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะพร้อม
ห้องน้ำ
shower นะคะตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ
อืมค่ะคือสีฟ้าตลอดทั้งห้องเลยนะคะแม้แต่ในห้อง่น้ำก็ยังเป็นสีฟ้า
ค่ะ ใช ใช่ฟ้าขาวคุมโทนค่ะมาเลยมากันมาต่อเลยนะคะส่วนด้านนี้นะคะนี่เลยก็จะเป็น
ค่ะ เนาะ ค่ะ ค่ะ อุ๊ย
โต๊ะก็เอยเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะเข้าชุดอีกแล้วค่ะ
โต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมคะ ดูให้ฟีลแบบเจ้าหญิงมากเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็กระจกค่อนข้างที่จะกว้างนะคะเหมาะกับผู้หญิงนะคะที่ชอบแต่งหน้าแต่งตัวนี่
ใช่ ใช่ ค่ะ
รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นที่ตากผ้า
อืมค่ะ
ขนหนูนะคะส่วนด้านนี้ค่ะเตียงนอนเข้าชุดอีกแล้วค่ะสไตล์เจ้าหญิงเลยค่ะนี่เลย
ค่ะ โอ้โฮแล้วก็สีผ้าปูที่นอนนะคะก็ค่อนข้างที่จะเข้าธีมนะคะกับห้องนะคะคือมันไม่มาถึงมันจะเป็นสีฟ้านะคะแต่มันก็ไม่ได้กลืนกันไปหมดนะคะมีความสลับโทนกันด้วยค่ะ
ใช่ ใช่เตียงนอนนี้ก็ขนาด6
ค่ะ
ฟุตค่ะ
อืมสามารถนอนได้2คนถึง3คนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยค่ะ
แล้วก็ด้านบนนี้ค่ะ
แอร์ค่ะแอร์สีฟ้าแอร์ก็ยังสีฟ้านะคะ
เป็นแอร์เหรอคะเนี่ยโอ้โฮด้วยความที่เขาทาสีฟ้านะคะน้ำก็ดูไม่ออกเลยค่ะถ้าพี่อิ๋วไม่บอกว่าเป็นแอร์นี่คือน้ำไม่รู้เลยค่ะ
<laughs> ใช่แล้ว ผ้าม่าน ผ้าม่านก็คุมโทนเช่นกันค่ะแต่ไม่เชิงว่าฟ้ามาแต่ก็ใกล้เคียงนะโทนเดียวกันใช่
อืม อยู่ในโทนเดียวกัน อ๋อค่ะ
ที่เห็นในห้องนี้นะคะ รวมอยู่ในการขายหมดเลยนะคะน้องน้ำ
อ๋อให้หมดเลยเหรอคะพี่อิ๋วโอ้โหแล้วก็
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
ราคานี่ต้องแรงหรือเปล่าคะเนี่ย
ราคาก็อยู่ที่ร้านกลางๆค่ะ
ร้านกลางๆเองนะคะทุกคนโอ้โห
เอื้อมถึงค่ะน่าซื้อไว้ลงทุนนะคะหรือว่าอยู่เองก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
นี่เลยค่ะ
ค่ะ
ระเบียงขนาดใหญ่นะคะ เอาเก้าอี้แล้วก็โต๊ะมานั่ง
จิบชา
ใช่จิบชา
ตรงนี้นะคะเพราะว่าเห็นวิวเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตึกนะคะในย่านโซนนิมมานเนี่ยแล้วก็ใช่ค่ะ
ใช่เบาๆ ใช่มีต้นไม้ด้วยเนี่ยวิวต้นไม้ด้วยต้นไม้สีเขียว
ให้ความร่มรื่นแล้วก็มีลมเข้ามาตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ ลมเย็นเลยนะคะ
และนี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมคุณควรซื้อห้องนี้ค่ะที่ฮิลไซต์3เพราะว่าราคาอยู่ที่ร้านกลางๆเหมือนที่พี่อิ๋วได้แจ้งไปนะคะแล้วก็ห้องนี้น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นสีฟ้านะคะเกือบทั้งห้องเลยหากใครนะคะมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์นะคะถามพี่อิ๋วได้นะคะที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยค่ะและถ้าอยากเข้าชมห้องนี้นะคะสามารถติดต่อพี่อิ๋วได้ที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับนะคะวันนี้น้ำก็ขอขอบคุณพี่อิ๋วอีกครั้งหนึ่งนะคะที่พามาชมวันนี้ค่ะและวันนี้น้ำกับพี่อิ๋วนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Perfect Home ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ